สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ PANICHAnnel วันนี้เนี่ยที่ออนมาเปิดคลิปกันแบบหน้าสดอะก็เพราะว่าวันนี้เนี่ยออนไปซื้อมือใหม่มาค่ะทุกคนมือ AI อัจฉริยะซื้อมาจาก Lazada วันนี้เนี่ยเราจะมาทดลองใช้มือนี้ในการแต่งหน้ากันมาดูซิว่ามันจะเป็นยังไงงั้นไปเริ่มมาอย่างแรกกันเลยค่ะทุกคน อย่างแรกนะคะ เราจะเริ่มจากการทาลิปมันนั่นเอง มาหยิบเลยค่ะทาลิปมันลิปมันขึ้นมานะ เปิดฝาค่ะไม่ใช่เปิดฝาแล้วก็ทาไปที่ริมฝีปากเลยค่ะทุกคนเพื่อเป็นการเตรียมนะคะ เตรียมปากในการทาลิปเนาะทา นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่เราทาลิปเสร็จนะคะ เราจะต่อกันด้วยการทา Concealer ค่ะทุกคน นี่เราก็จะหยิบ Concealer เลยค่ะ หยิบ Concealer นี้ขึ้นมาแล้วก็นี่ค่ะ นี่คือ Concealer แล้วเราก็จะใช้ Concealer เนี่ยแต้มไปในบริเวณใต้ตานะคะทุกคน หยิบ Concealer ค่ะ เปิดค่ะ แล้วก็ทาเลยค่ะ ในบริเวณใต้ตาแล้วก็รอยดำที่เรามีนะคะ นี่ ทาแต้มไปเลยค่ะในจุด แล้วก็จะแต้มประมาณนี้ แล้วก็ใต้คางค่ะ ใต้คางหน่อย
Wow.
ค่ะ เราก็จะรอให้ Concealer เนี่ยมันเซ็ตตัวนะคะทุกคน แล้วว่า <laughs> เสียบ <laughs> ขั้นตอนต่อไปค่ะ เขียนคิ้วค่ะ ระหว่างรอที่ Concealer เซ็ตตัวเนี่ย เราก็จะมาเขียนคิ้วกันค่ะทุกคน ซึ่งปากกาเขียนคิ้วนี้นะคะ มันจะมี1หัวที่ปลายมันเนี่ยแฉกออกมาได้3แฉกด้วยกัน ซึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาเนี่ยมาเขียนคิ้วกันค่ะ เขียนเลย เขียนไปที่คิ้วเลยค่ะทุกคน ข้างขวา โอเค ข้างขวาก่อนค่ะ เขียนเลยค่ะ นี่เพื่อความเป็นธรรมชาตินะคะ นี่ เสร็จแล้วเราก็มาเขียนข้างซ้ายค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน หลังจากนั้นนะคะ เราจะต่อด้วย Mascara ค่ะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเขาฮิตฮอตมาก คิ้วสะดุ้งแบบอุยอุยอะค่ะทุกคน ด้วยดูความเป็นธรรมชาติเนาะ เราก็จะเปิดเลยค่ะ เปิดฝา Mascara ขึ้นมาแล้วก็เกลี่ย แล้วก็ทาไปในบริเวณคิ้วเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะข้างขวาแล้วก็เป็นอีกข้างนึง เท่านี้ก็ได้แล้วค่ะ คิ้วอุยอุยที่ทุกคน ฮิตกันช่วงนี้เนาะ เสียบ <laughs> และหลังจากนั้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาปัดแก้มกันค่ะ เราจะมาปัดแก้มด้วย นี่สิ่งนี้เลย แปรงปัดแก้มแล้วก็ตลับปัดแก้มค่ะ ของ In2it นะคะ อันนี้คือแปรงปัดแก้มเลยค่ะ เปิดฝาค่ะ เปิดฝา หลังจากนั้นเราหยิบแปรงขึ้นมาแล้วก็ปัดไปที่บริเวณแก้มของเราเลยค่ะทุกคน เคาะเล็กน้อย แล้วก็ปัดไปที่แก้มเลยค่ะ แล้วก็อีกข้างหนึ่ง โอ้โหสุดยอด และตอนนี้นะคะเราก็จะได้แก้มอันเป็นชมพูละเลื่อละเลื่อแล้วค่ะทุกคน สวยงาม แล้วว่าขั้นตอนสุดท้ายค่ะทุกคนที่สุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดแล้วนั่นก็คือการทาลิปนั่นเอง แล้วก็จะหยิบลิปขึ้นมา แล้วก็เปิดฝาแล้วก็ทาได้เลยค่ะ ค่ะทาไปที่ริมฝีปาก ค่ะเท่านี้นะคะเราก็จะได้การทาลิปที่เป็นใช้ lip tint เนาะดังนั้นมันก็จะเกลี่ยง่ายเล็กน้อยแล้วก็จะเม้มปากไปเลยค่ะ นี่เพื่อให้ทุกอย่างเนี่ยมันเข้าที่เข้าทางนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะกับลุคในการแต่งหน้าของออนในวันนี้ แล้วก็ถ้าใครถูกใจหรือว่าอยากได้มือ AI วันนี้เนี่ยก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ Lazada หรือว่า Shopee นะคะ ชื่อร้านว่าเทคโนโลยี Happy New Year นะคะทุกคน ร้านนี้เนี่ยเขาร่วมทั้งชัยชนะเราชนะอะไรชนะก็ได้หมดเลย ดังนั้น ก็ถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้เนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เวลาออนลงคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้แจ้งเตือนกันนะคะทุกคน ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ <laughs>